แกงส้มปักใต้ค่ะ แกงส้มใต้ ใส่ออดิบใส่คูน ปากกลางเขาเรียกแกงส้มเราแกงเรื่องจริงๆของเราเป็นแกงส้ม ไม่ใช่แกงเรื่องนะคะแกงส้มค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้จะทำแกงส้มของภาคใต้นะคะ ที่ผ่านมาพูดเสียงเบาแต่วันนี้จะพยายามพูดให้เสียงดัง แต่เนื่องด้วยภาษาใต้ดังแล้วมันจะหยาบ นะแกงส้มใต้กับแกงส้มกรุงเทพไปเหมือนกันกรุงเทพกรุงเทพก็ใส่ปลาปนปลา ปลาตอมหลังตั้งมาทิมทิมทิมของกรุงเทพของใต้ก็เขาไม่ใส่ปลาพนัน จะทำสูตรแม่เครื่องนะคะ นี่ออดิบ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มาก เอาทางเดียวพ่อทางเดียวพ่อเนี่ยออดิบ ภาษาก็อังเขาเรียกคูนหรือทูน มันจะมีสองอย่าง ที่ไม่ใช่ออดิบแต่เหมือนกับออดิบเลย ที่ไม่ใช่ออดิบ ตรงนี้ มันจะแว้งไป กินไม่ได้อันตรายนะคะ แต่เนี่ยเป็นออดิบแท้ มาปอกกันค่ะเดี๋ยวจะไปเก็บดอกแคบ้านเพื่อนบ้านนะคะจะไปเก็บดอกแค ที่บ้านเพื่อนบ้านที่ฝั่งตรงข้าม ใส่ดอกแคด้วยใส่ต้นคูณด้วย หรือว่าออดิบ ภาษาใต้ก็เรียกออดิบนะคะ ภาษาใต้วันละคำออดิบ ติดตามค่ะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปกุญแจก่อน หนู ขอกุญแจบ้านนู้นก่อน มาขอกุญแจบ้านนี้ค่ะเขามีหลายบ้าน จะไปแกงส้ม
แกงส้มดอกแค
ใส่ใส่คูณด้วย
รอสามี รอสามี
นี่คนน่ารักนะคะคนนี้น่ารักมาก
จะไปขายให้
อืมไปไข่ให้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวขายไม่ได้ ไม่ใช่บ้านเจ้าของ
อยู่หมู่บ้านนี้มีความสุขค่ะเพื่อนบ้านน่ารักมาก
พริกด้วยนะ นี่ฝั่งนี้ด้วยนะพี่เยงเนี่ย เนี่ยต้นเนี้ย
โอเคโอเค
ต้นนี้เยอะมาก เก็บเอาไม่ต้องปิดหรอก
เก็บดอกแคค่ะ นี่ดอกแค เอาไปแกงส้ม อร่อยสุดๆ เก็บทุกวันเลย ดอกแคนี่ค่ะ เอาไปยำปลากระป๋องก็อร่อยนะคะวันหลังจะทำยำปลากระป๋องให้ดูว่าอร่อยไหม ออกมาข้างนอกอย่าลืมใส่แมสนะคะหรือหน้ากากอนามัยค่ะอันนี้สามีซื้อให้ ป้องกันได้ดีมากเลย ดูกันนะ พูดเสียงดังหรือยังเนี่ยแต่ภาษาใต้ เรียก ดอกแคเหมือนกัน สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแกงส้มกันมีเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงปักใต้ มีเคย มีกะปิ หัวเทียม ขี้มิน ดีปรี ข้ามเปียกปกติคนแม่สูตรแม่เขือมจะใช้ มะขามสดค่ะ น้ำผึ้งเผ็ดหรือน้ำตาลปี๊บ ผักนะคะใช้คูน หรือออดิบเนี่ยออดิบหรือว่า หรือคูนอันนี้ดอกแคค่ะ ใช้ปลาช่อน สูตรแม่เขือม แสนสวยนะคะ แม่เขือมแสนสวยบอกว่า ใส่พริกเยอะใส่กระเทียมเยอะแล้วจะไม่เผ็ดกินมันตั้งแต่เด็กนะคะเรามาตำพริกแกงกันเลย ดูตอนตำเสร็จดีกว่า ใส่เคยนะคะ ใส่กะปิค่ะ แกงบอนอ่อนเคย แกงหยวก บวกเคย เพราะฉะนั้นแกงบอนก็คือออดิบหรือคูณ ไม่ต้องใส่เคยมาก กะเอานะ ถ้ามันเค็มเหลือค่อยใส่เอ่อถ้ามันไม่เค็มก็ใส่เกลือน้ำน้ำปลาไปหรือละลาย เคยในเนี้ยใส่น้ำละลายเคยลงไปแล้วก็ใส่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 โอเค ตำต่อ แกงหยวก บวกเคยหมายว่าแกงหยวกกล้วย แกงบอน อ่อนเคยหมายถึงว่า ใส่กะปินิดเดียวพออย่าใส่มากแกงบอนเหมือนออดิบมั่งคูนมั่งอะไรลักษณะคล้ายกับบอนอะ โอเค แค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราไปแกงกัน ใส่มะขามลงไปค่ะ ชอบเปรี้ยวชอบเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมากก็เก่านะนี่เป็นชอบเปรี้ยวมาก หรือใส่เยอะหน่อย ชอบเปรี้ยวเปรี้ยว อุ้ย เดือดแล้วเดือดแล้วมะขามเดือดแล้ว เดี๋ยวมาละลายใส่ ตักใส่ถ้วย คนใต้ก็อย่างนี้แหละ พูดไม่ค่อยชัด ตักใส่ถ้วยตักใส่ถ้วย ตึงหมายเย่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 ในถ้วยเย่เย่มันก็ละลายในถ้วย นี่นี่นี่ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ละลายมะขามใส่ลงไป เมื่อต้มเสร็จแล้วมันก็จะได้น้ำแบบนี้ค่ะ อันนี้ภาคใต้ก็เรียกวัก ภาษากลางก็เรียกทับพี่ ภาษาใต้วรคำ ใส่พริกนะคะ ใส่พริกที่ตำเมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงในหม้อ ให้หอมก่อนนะ แล้วก็ใส่ปลา น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ปลานะคะ นี่ปลาช่อน ใส่ผักค่ะ ชอบผักเยอะ เพราะว่ามันพด เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เรามาชิมรสกัน ค่ะ ตักเสิร์ฟนะคะ ตักเสิร์ฟค่ะ มาดูตอนเสิร์ฟกันนะ เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มปักใต้ สูตรแม่เขิมแสนสวยยังไงคะ น่ารับประทานมากเลย สูตรนี้รับรองพริกเยอะแต่ไม่เผ็ดเพราะใส่กระเทียมเยอะค่ะ กดกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ